พวกเราโจมตีเข้าไป ของมันไม่ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮ่าฮ่าแกกล้าดียังไง ขอโทษ เดี๋ยวแล้ว ฮะ ฮะ ฮะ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  เธอสโต ของมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ ฮ่า แกอ่า ฮะ กิบบี้ เดี๋ยวเอ๊ะอะฮะ เอ้ยเพื่อนใจเย็นสิ นี่พวกเขาเป็นมิตรนะ เราร่วมมือกันแล้วรู้ไหม อ่ะฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงไปหมดแล้วแล้วเราควรจะไว้ใจฝ่ายไหนดี อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันสิ ฮะ งั้นก็เล็งพวกเอสโตก่อนแล้วกัน อืมเฮ้ย ฮะ อืม เนี่ย ฮะ เฮ้ย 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 อีกปืนนี่มันใช้ยังไงเนี่ย ฮะแกยังไม่ตายอีกเหรอ ฮะ ได้เวลาตายของแกแล้ว อ้า พวกเรามาช่วยแล้ว ลุกขึ้นมาสิ ขอบคุณนะ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เนี่ย แค่นั้นอะมันเข้าไม่ได้หรอกเนี่ย เนี่ยเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้ก็ตายไปซะวาเลียทำอะไรไม่ได้ คราวนี้ก็ได้เวลาตายของแกแล้ว มีอยู่สองคนคิดว่าจะทำอะไรได้ ไม่ใช่สอง แต่เป็นสามโว้ย เฮีย ฮะ อ่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย อืม นายเป็นไรไหม ต้องเอาไอ้นี่กลับไปที่ฐานทัพ แล้วแล้วพวกเขาล่ะ ขอโทษด้วยนะ อย่าไปสนใจพวกขยะนั่นเลย พวกขยะเหรอ พวกนายไม่ได้หมายถึงเราถอยไป นี่สำคัญกว่าชีวิตแกมาก อะไรกัน ฮะ งั้น นายดูนี่ เข้ามาเร็วไอ้พวกขยะก่อนที่พวกเอสโตจะเจอเรา ฮะ เราต้องไปทางนั้น ไปกัน บริการรถรับส่งมาแล้ว รถผมที่บอกเลยว่าเร็วกว่าลีมูซีน มูซีนเหรอ ก็ได้ ขึ้นมา อืมอืม วันนี้ฉันจะเพียงเราให้เอง ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ อืม อืมเฮ้ยซ้อมไว้ก่อน เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ไม่มีอะไรมาทำ รถรับส่งคันนี้ได้ ถ้าเกิดว่ามีใครเป็นอันตรายผมมีประกันให้สองหมื่นบาทเอ้ย เอาล่ะคุณลูกค้าเราใกล้ถึงจุดหมายแล้วอ๋อ เป็นอะไรไหมคุณลูกค้า เป็นยังไงบ้างอ๋อ ไม่นะมูซีนผม เออ อ๋อ น้อยมาอย่าพังนี้เร็ว ฮะ ฮะ ฮ่าฮ่าไอ้คิดว่าการหลบหนีของแกมันจะได้ผลนะ ฮ่าฮ่า เฮ้ยต้องรีบหนีเอาตัวรอดก่อนไม่งั้นไม่รอดแน่ ไม่นะ ทางหนีแล้วเหรอ ถ้างั้น นี่คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตเราแล้วล่ะ Skibidi toilet จงเจริญ เนี่ย ไง เออ ลาก่อนนะเพื่อน ไม่นะ มันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆพวกฉันตายไปทีละคนหรอก อ้าวจะพูดอย่างนั้น มันก็ เรา กูสาปแช่งแกเอื้อ เอื้อ เอื้อ ทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว แต่ข้าทำได้ อืม มีคนมายุ่งเกี่ยวกับการสื่อสารของพวกเรา เราไม่สามารถติดตามกลุ่มที่ตามไททันไปได้ เออเข้าใจใช่ไหม ว่าจะเข้าร่วม ฉันไม่พลาดหรอก งั้นก็ทำตามแผนซะ เฮ้ย เราไม่รอดแล้วสินะ คาเมล่าออฟไลน์ วิจัยไอ้นี่อย่างละเอียด มีปัญหาอะไร ทีวีแมน แล้วพวกแกต้องเสียใจ อ่า อะไรวะเนี่ย ฉันจะไม่ยอมให้ใครตายไปอีกง่ายๆแน่